พี่นิว
น้องนิวไม่ตกใจลูก
นิวคุณยืนตำแหน่งสิครับเข้ายืนตำแหน่ง
เขาลงไปทำอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยจาน
ไม่ฟาวด้วยมาร์คโดนปากลูกนี้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ฟาวครับฟาวครับฟาวครับ
นิวครับคุณนิวใจเย็นฮะ นู่นน้องเจ็บนู่น
นิว
อะไรของมันวะ
นิวออฟบอกว่าพี่ถาเรียกประชุมไปหาพี่ถาด่วน
เอามา นี่เด็ดขึ้นมาเยอะเลยนะครับ quarter 2เนี่ย
ดูฝั่งตัว ผู้เล่นฝั่งจะได้ก็นั่งมองคุณนิวที่ภูมิตาเราห้อยฮะ มองกันเอาไงดีวะเพื่อน
เอาแล้วเปลี่ยนเอามาร์คออกมีการเปลี่ยนเกือบหมดชุดเลยนะสำหรับไลนิ่งชีต้า โอ้แค่ได้บอลก็คลีนแล้วนะลุก
มาครับ
Shadow Eagle
เลี้ยงจี้ขึ้นมาอีกคืนเองโอ้โห ระวังบล็อกล้มไปเลยอะแข็งปัก
ไปครับ
แรงมากคุณนิวบอกแข็งมากไม่เอาไม่ไหว
ดีโอครับเลี้ยงขึ้นมาขึ้นเอง
โอ้รอดสวยมากไม่ได้โอ้โห
แม่วันนี้ดวงคุณลีโอเขาไม่มาอย่างเงี้ย
มา ลุกทำลูกนี้ออกไปเฉยๆเลยนะ
น้องมิ้นอยู่ไหนน้องมิ้น
เอามาดู พยายามจะเจาะออกมา
หมุน ออกมา
ที่
สอง
กลับมาแล้วนะคะกลับมาแล้ว
แต้มขยับแล้วนะครับทาง Shadow Eagle ครับ เป็น 22 ครับ AJ เหมือนเดิมนะครับ พยายามจะยัดมองหาเพื่อน
เจเจครับ
เล่นกับ JJ ไม่รีบครับแต้มตามไม่เยอะแล้วนะลุก ยัดในกลับมา JJ จะลุยเข้าไปให้มา3แต้มลงไหมไม่ได้ แล้วบัตรยังเป็นบอล
จอร์จเวอาขอเปลี่ยนตัวครับ
จอร์จเวียบอก
โอ้เปลี่ยนตัวกับนิวที่ภูมิครับ นิวครับออกมาได้แล้วฮะ
นิวออกแล้วนะ
ขอเสียงกรี๊ดให้กับโอ้
ทางฝั่ง ไลนิ่งชีต้านะคะก็เปลี่ยนตัวนะคะ
ไปครับ
ตอนนี้หมอจิมมี่กลับมาลงสนามนะคะ
ครับ
หมอจิมมี่เล่นบาส
โอ้โหสอง
3ครับ
สุดยอดนะลูกนี้
เตโชนะคะ
เทโชฮะเบอร์00ของเรานะครับ
เทโช เล่นปืนยาวอะสวยงามครับขึ้นนำไปไกลอีกครั้งหนึ่งฮะ พอกลับมาใช้ชุดใหญ่ชุดแรกเนี่ย ทาง Shadow Eagle ก็เกมดีขึ้นเลยครับ
ลุกอิชิคาวะครับ กลับมา
โอ้โอ้
จับ
บอลหายนะครับอาจารย์บอลหาย
เปล่าครับ
คือแจ้งฟ้องอาจารย์บอลหายนะครับ
เขาเล่นกลหรือเปล่า อยู่ๆบอลก็หายไป
เรื่อง บอลหายครับ บอลหายครับจาน
บอลอยู่ใส่นี่
แต่ว่าเอเจครับได้ จุดโทษอีกแล้วนะครับ ลูกโทษ
ลูกนี้ ซึบ
โอ้เป็นคนที่ ชูลูกโทษได้ค่อนข้างแม่นนะเอเจนี่ไม่ค่อยพลาดครับ
นะฮะเปอร์เซ็นต์ในการลงของจุดโทษค่อนข้างเยอะมากนะพี่ชาครับ
ใช่ครับเนี่ยดูอีกลูกฮะ
ไม่น่าพูดเลย
อิชิกาวะนะคะ
พลาดเลย ดาวแต้มอย่างนี้
ตามขึ้นมาได้
ลุกอิชิคาวะ
ลุกลุกลุกมุดเข้าไปลุก
ลุก
ลุกโดนปัดได้ ชาโดอีเกิล
ฮะ
ไปเดียวเพื่อน
มาที่นีโอ
เพื่อนไปเพื่อน
นีโอไม่รีบครับ
เหลียงจี้ขึ้นมาส่งออกสามแต้มนีโอ
สามแต้ม
มีชุด
ภูวิ
โอ้
ภู
อ้าว พอขึ้นมาคนเดียวขึ้น
โอ้โห
ไม่เป็นไรเอาไป
มีปะทะนอกเกมนิดหน่อยนะไม่เป็นไรครับ มิตรภาพสำคัญกว่าครับ quarter นี้เวลายังเหลือโอเคเลยนะ
แม่นิวฮะ
แต้มตามกันอยู่10 แต้มนะตอนนี้ไม่เยอะครับ
ฮึบจอร์จเบอากลับมาลงสนามส่งมาสวยๆ
โอ้โห
ไปอีกแล้วครับเริ่มหนีไปไกลอีกแล้วจุดนี้ครับ
อีกสองแต้มจากน้องพีนะคะ
เนี่ย ลุกนี่เป็นตัวหลักเลยเนี่ยสังเกตว่าไม่ค่อยโดนเปลี่ยนออกเท่าไหร่ เอเจ จอชแก รอริมราวอยู่
บอลหายอีกแล้วจานบอลหาย
ลูกนี้ เอ้าบอลหายอีกแล้ว
นีโอ
นีโอ นีโอโอ้โห
หล่อมากน้องชาย
สุดยอด
บุกเดียวมาระดับครึ่งสนามนะคะ
ครึ่งสนาม
คนคนนี้
และนี่คือ 2แต้มแรกของนีโอ
เขาเรียกว่า เอเจ
แต่เป็นเท่ไงเท่สองแต้มที่เท่
สามแต้ม
เอาใจพี่เท่
โอ้ว่า
วิ่งแล้วเดี๋ยววิ่งไปคนเดียว
พอ
ยังไม่มีเพื่อน
ไม่มีใครมอง นี่ใต้เป็น
โอ้โห
พยายามจะยัดใต้แป้นเลยนะ
นีโอใจเย็นน้อง
โอ้พอชุดใหญ่ของชาร์ลีอีเกิลมานี่แต้มไปพุ่งแบบ
การเปลี่ยนตัวฮะ นีโอออกมาครับ
ไปไกลเลยครับ เนี่ยต้องพักนะครับพี่โอ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
เป็นแอนตันลง
ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งฮะ
เป็นบุ๊กนะครับ ลงสนามไป
เสียงก็หึมฮะทั้งฮอเลยนะครับ แหม
เจเจ
หมอจิมครับหมอจิมส่งให้มาร์คมาร์คกลับมา
หมอครับ
บอลหาย
โหลูกส่งเมื่อกี้ของจอร์จ บุกบุก
โอ้โห บุกไปจับบอลหลุดมือโอกาสนี้หลุดลอยไปครับ
หลังจาก quarter นี้นะคะจะมีการพักเล่นเกมกับผู้โชคดีของเรานะคะ
โอเค
โอเค
ดังนั้นใครที่ลงทะเบียนไว้เตรียมตัวไว้เลยนะคะ
ครับผมเหลือแล้วเรา2 นาทีนิดๆนะ
คุย
หมอจิมครับ มีการเรียก AJ AJ AJ
เอเจ
jump shot
ไม่ได้นะ
โอ้แหวกมาแหวกมาสวยโอ้โห
โอ้ยโห โอ้โห
โอ้เอียงตา
มาแอสตันแล้วให้มาลูกนี้จอส
โอ้โห โอ้โห
แม่ไม่รู้กันนะเมื่อกี้นิดเดียวแต่โอ้โหแอสตันนี่
จังหวะแหวกมานะ
มากไวมาก
ไขว้หลังนี้
สุดยอดมาก
สุดยอด street บาสครับ
แหวกมานี่หูเพื่อนตาแตกเลยฮะหมุนออกมาลูกเมื่อกี้นี้
ตอนนี้เปลี่ยนตัวมานะคะภูวินออกไปพักแล้วก็
เฮ้ยโห
ไม่ได้ครับเนี่ย
ตอนนี้หลุยนะคะลงมาแทนภูวินนะคะสำหรับทีม Lightning Cheetah
คุณหลุยครับ welcome คุณหลุยด้วยฮะ แม่รองเท้าคุณหลุยเข้าชุดด้วยนะครับเขาคงคิดมานะฮะ แล้วนะครับ เฮ้ยนิ่งๆเอาเลยสามแต้ม
โอ้โหนิดเดียวนะฮะ
นิดเดียวนิดเดียวบุ๊ก
นาทีสุดท้ายของ quarter ที่2แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรพิเศษอย่างที่ยายบอกมาเมื่อกี้นะ ดูชุดนี้ก่อนนะของทาง Lightning Cheetah ครับขึ้นมาเลย AJ เพลงนี้ต้องเล่นให้ดีนะฮะ
สามแต้มจากคุณมาร์ค นิ่งๆไหม
ไม่ได้ครับเดี๋ยวออลลี่ได้
ได้แต้มเอเจ
เอาจนได้ครับโอ้โห แทบจะหยุดหายใจนะครับเมื่อกี้นี้ ช่วงนี้อยู่ค้างอยู่บนแป้นนะครับ น่าจะเป็น play ท้ายๆแล้วนะของ quarter ที่2ครับสามแต้มอีกไหมเข้าไป ออลลี่ได้
rebound กลับมาได้ส่งมาริมเส้น และแอสตัน
แอสตันได้ไหม
โอ้โห แม่ลอยจริงครับ
แต่ละดอก
10 วิสุดท้ายครับ10วิสุดท้ายของเกมนี้5วิสุดท้ายครับ หมดเวลา
หมดเวลาสำหรับ challenge ที่2นะครับเป็นทาง Shadow Eagle นะครับขึ้นนำทางและนี่ชีต้าอยู่ พอสมควรเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะมีอะไรพิเศษครับยายครับ เดี๋ยวจะมีอะไร
เดี๋ยวจะมีเป็น โอเค
มาค่ะ
เดี๋ยว สรุปก่อนนะ
ค่ะ
2 quarter แรกนะคะ ตอนนี้ Shadow Eagle นะคะนำห่างไป 31-17 นะคะ แต่อย่าเพิ่งถอดใจเรายังเหลืออีก2 quarter ที่ติดตามกันนะคะ
ครับผม
ได้เลยค่ะนะคะนี่ค่ะคุณคะแค่ผ่านไปแค่2 quarter คุณเลโอ